เปิดมิติของสังคมไทยซึ่งมันขมุกขมัวนะให้ออกมาสู่ที่แจ้งซะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใครมีของดีมาปล่อยของกันที่นี่
ค่ะ
เหมือนที่เราพูดกันว่าผู้จัดรายการโทรทัศน์มือดีๆทั้งหลายตอนนี้ถูกกวาดไปอยู่ข้างหลัง
ถูกกวาดหมด
ใช่ครับ
เพราะอะไรเพราะว่ารายการดีๆเนี่ยโฆษณาไม่เข้า
ครับ
เพราะทุนโฆษณาส่วนใหญ่เป็นทุนอบายมุข
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำอะไรที่นำเน่าให้ประชาชนของเราบริโภค ทีนี้พอเราบริโภคอะไรขนาดนี้เนี่ยจะเอาปัญญาที่ไหนขึ้นไป เห็นการไกลจะเอาปัญญาที่ไหนไปปฏิรูปการเมือง
อืม
ครับ
มันไม่มีทางอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วคนเหล่านั้นไปไหนฝีไม้ลายมือไปไหนก็ทิ้งไว้อย่างนั้นสุดท้ายก็ไปทำอย่างอื่น แล้วคนที่อยู่ในสื่อคือใครก็ไม่กี่เจ้าเท่านั้นเองตอนนี้นับดูมีไม่กี่เจ้า
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วมีเจ้าไหนบ้างที่ทำสื่อที่เรียกกันว่าเป็น
คุณภาพ
คุณภาพ
ใช่ครับ
นึกไม่ออก
อืม
มีแต่อะไรมีแต่มองประชาชนว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายในการที่จะขายของเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
แทบจะไม่มองเลยว่าประชาชนควรจะได้อะไรจากรายการของเราที่เป็นเนื้อหาสาระพูดง่ายๆว่าดูแล้วมีรายการไหนบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่า ฉลาดขึ้น
ครับ
มีแต่เรื่องของการต่อยอดทางธุรกิจนะคะ
เจริญพร
ใช่ครับ
หรือว่า
เงินต่อเงินทั้งนั้นนะ
บางครั้งบุคคลที่เอามาออกที่ดูเหมือนกับจะเป็นบุคคลตัวอย่างแต่ก็เป็นบุคคลตัวอย่างที่โปรโมทธุรกิจ
บางทีจอมปลอมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ยิ่งเนียนมากเลย
ใช่
โปรโมทธุรกิจ
ใช่ใช่
ไปนั่งฟังสัมภาษณ์ดีๆอ้าวสุดท้ายขายของเฉยเลย
เมื่อกี้
หรือว่ากำลังจะทำธุรกิจอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ชอบมากก็คือว่าบางทีสื่อมวลชนเนี่ยมันกลายเป็นสื่อมอมชนใช่ไหมครับ
มอมชนเจริญพร
แล้วตรงนี้เนี่ยที่ผมว่าสื่อเนี่ยสำคัญมากเพราะผมก็ยังเชื่อนะครับว่าที่พระอาจารย์ได้พูดถึงเนี่ยว่าวัฒนธรรมทางการเมืองเนี่ยท้ายสุดคือคำตอบสุดท้าย
ถูกต้อง
ของปฏิรูปการเมือง มันไม่ใช่เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าถ้าคุณอัญชลีพรลองไปดูรัฐธรรมนูญของอเมริกานะครับพระอาจารย์อยู่มา200กว่าปีเนี่ยมันมีแค่
เจริญพร เจริญพร
2-3 หน้า <laughs> ไม่มีอะไรมันไม่มี 337 มาตราแบบประเทศไทยหรอกครับอังกฤษ
เยอรมันก็เหมือนกันอาจารย์
นี่จะ 400 กว่าแล้วฮะ
ไม่มีรัฐธรรมนูญซะด้วยซ้ำเหรอครับ
มี
อังกฤษเนี่ยไม่เป็นแค่
จารีตประเพณี
เป็นประเพณีจารีตประเพณี
จารีต
แต่ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นเนี่ยไอ้วัฒนธรรมการเมืองใช่ครับไอ้ตัววัฒนธรรมการเมืองเนี่ยมันอยู่เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าเสาหลักจริงๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวบท
สปิริตใช่ไหม
ตัวกฎบัตรกฎหมายแม้แต่รัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่า ไม่ใช่ว่าไม่ควรที่จะแก้ให้มันดีนะครับแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยให้แก้เสร็จ ไอ้ที่เราบอกว่า2540ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบอบทักษิณเนี่ยส่วนหนึ่งผมว่ามันไม่ได้มาจากรัฐธรรมนูญเลย
อืม
อันที่สองผมเดิมพันได้อันนี้เป็นรายการธรรมะเขาบอกว่าอย่าพนันแต่ว่า <laughs> ถ้านั่นก็อยากจะขอเดิมพันที่ท้าทายว่า
ท้าทายก็แล้วกัน
ให้แก้รัฐธรรมนูญอันนี้เสร็จเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีคนแบบเผด็จการและทรราชเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาจะต้องหาไอ้ช่องโหว่ในรัฐธรรมนูญ
ซิกแซกไปได้
ใหม่ปี 2550เนี่ยแล้วก็สร้างระบบทรราชได้อยู่ดี
ค่ะ
วิธีไอ้ยาเรียกว่าอะไรวัคซีนที่จะแก้ไอ้ระบบทรราชระบบเผด็จการได้ดีที่สุดเนี่ยคือวุฒิภาวะทางการเมืองของประชาชนคือวัฒนธรรมทางการเมืองของประชาชน
อือ ซึ่งต้องเปิดพื้นที่สื่อ
ใช่ครับ
เปิดพื้นที่สื่อเปิดหูเปิดตาประชาชน
อ่า
ถ้าประชาชนฉลาดแล้ว คนที่โง่ไม่มีทางขึ้นไปเป็นผู้นำ
ค่ะ
ทรราชไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่เก้าอี้ได้อย่างยืดเยื้อและก็เรื้อรัง
แล้วคนก็จะไม่คิดที่จะทำผิดทำชั่วเพราะว่าคิดว่าไม่มีใครรู้หรอก
ทุกคนอยู่ในที่แจ้งแล้วไง
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็จะทำให้เป็นเรื่องที่เปิดเผยถูกนำมาตรวจสอบ
อืม
เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าเห็นเหมือนอาจารย์อย่างเยอรมันก็ดีอินเดียก็ดีเขาร่างรทน.ครั้งเดียวเท่านั้น
ครับ
แต่ที่เขาไปปฏิรูปคือวัฒนธรรมของเราอย่างที่พูดเมื่อหลายวันก่อนว่าเอาพูดง่ายๆแค่วัฒนธรรมในการใช้สะพานลอย วัฒนธรรมในการข้ามทางม้าลายวัฒนธรรมการเข้าคิว แค่นี้เราก็ยังไม่สำเร็จนะยังสร้างไม่สำเร็จจนทุกวันนี้
ห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยนะคะแค่ให้รอเข้าคิว เลิกเข้าคิวกันที่หน้าประตูห้องน้ำสักที ขนาดจะไม่มองภาพไม่ออกกันนะผู้ชายมีปัญหาเรื่องนี้ ยังแก้กันไม่ได้เลยค่ะฝรั่งมาก็งงฝรั่งก็ยืนเข้าแถวอยู่ตรงนี้คนไทยมาก็ปื๊ดไปจ่อหน้าห้องประตูกันหมดเลย
ใช่ฮะ
เนี่ยคือปัญหานะคะ
แต่อันนี้ก็ขอบ่นดังๆหน่อยนะครับว่าไอ้สิ่งที่จะทำเนี่ยไม่ง่ายเลยครับพระอาจารย์เพราะว่ามันไป
ค่ะค่ะ
คล้ายๆกับ
ขัดผลประโยชน์ใช่ไหมฮะ
มันไปเหยียบเท้าผลประโยชน์ของอภิมหาเศรษฐีทางโทรคมนาคมเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะฮะเขาคงไม่ <laughs> หยุดอยู่นิ่ง เพราะว่า ท้ายสุดเนี่ยไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำพูดง่ายๆนะครับเปิดช่องนี้ออกมาทันทีเนี่ยผมว่า UBC เจ๊งทันทีอะ
อ้าวตายละ เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะขอตั้งหลักก่อนนะคะ แต่สักครู่ค่ะ
ร่วมแสดงความคิดเห็นและติชมรายการได้ที่ 026292211 ต่อ 1117 1118 1152 โทรสาร 022808351 หรือ dhamma_b@11news1.com